วันที่ 22 เมษายนเป็นการรวมคณะสงฆ์ทั่วประเทศ 40,000 กว่าวัดเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีใครที่จะสามารถกระทำอย่างนี้ได้
ทำให้เกิดความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกสบายใจนะครับที่จะได้ไปเห็นบรรยากาศแบบนั้นเพราะว่าบ้านเราแถวปัตตานีนี้หาดูยาก
อาตมาบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ 13 ปี จนสามารถสอบได้เรียนธรรม7ประโยค และบวชเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ 20 ปี บวชมา 31 พรรษา เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดปัตตานี
อาตมาภาพบวชได้ 47 พรรษาแล้วช่วงบวชแรกๆก็เข้าปฏิบัติธรรมหลังจากออกพรรษาก็เดินไปศึกษาธรรมะตามที่ต่างๆธุดงค์บ้างสัมมนาบ้างเรียนรู้หลักธรรมแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติมีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลคอกระบืออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานี
สถานการณ์ของภาคใต้มันมาตั้งแต่ปี 2547 แต่ละคนก็อยากจะย้ายไปอยู่สถานที่ปลอดภัยบ้านเกิดอยู่ที่นั่น เมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนั้นเราก็กลับมาเป็นที่พึ่งของญาติโยม เมื่อญาติโยมเห็นพระกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง โยมก็อยู่ได้ เพราะว่าโยมเขาหาที่พึ่งทางใจก็คือพระอยู่เขาก็อยู่เป็นเพื่อนพระดีที่สุดก็คืออยู่ด้วยกันอาศัยซึ่งกันและกัน
เผาตรงโน้นบ้างเผาตรงนี้บ้างระเบิดบ้างทำใจนะครับว่าเราอยู่ในพื้นที่ไม่อยากจะย้ายไปอยู่ที่ไหนมันเป็นถิ่นที่อยู่ของเราเราก็ต้องอยู่เป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันโดยเฉพาะตอนนี้ทางภาคใต้ของเรา3จังหวัดนี้พระก็มีน้อยบางวัดก็มีอยู่แค่รูปเดียวบางวัดก็ไม่มีพระเลยคือเราไม่คิดจะหนีนะครับจะสู้ต่อไป
ฉลองปฐมเจดีย์เจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เป็นสิ่งรวมใจของชาวพุทธในจังหวัดปัตตานีเห็นความสะอาดความสงบความเรียบร้อยที่เราสามารถนำมาใช้ในวัดของเราได้กัลยาณมิตรของวัดพระธรรมกายนั้นมีความสามัคคีทำอะไรก็จะเป็นระเบียบแบบแผนเห็นแล้วก็สบายใจชาวพุทธในจังหวัดปัตตานีมารวมกันเป็นหมู่คณะเยอะมากเป็นภาพที่สวยงามหาได้ยากเพราะว่าทางปัตตานีนั้นพระมีน้อยแต่ว่าวันนั้นมีพระที่วัดพระธรรมกายมาร่วมด้วยเป็นกำลังใจให้แก่คณะสงฆ์เราชาวปัตตานีนั้นปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งว่าวัดพระธรรมกายนั้นได้มาจรัสส่องแสงอยู่ที่ปัตตานีเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจดีใจที่ได้ไปร่วมกิจกรรมที่หลวงพ่อนั้นดำเนินมา
งานฉลองพระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุที่ปัตตานีไม่เคยจะได้เห็นแสดงถึงความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในเขต3จังหวัดภาคใต้ญาติโยมเห็นพระอย่างนั้นมันไม่ได้ง่ายนะพระเยอะๆจัดได้ดีมากแล้วสวยด้วยประทับใจมากหลวงพ่อเก่งครับเป็นพระที่เก่งมากการบริหารหรือการจัดงานเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนานี้เราจะเห็นเป็นรูปธรรมชาวบ้านเขาก็ยินดีแล้วครับอยากให้มีบ่อยๆทีนี้จะได้อุ่นใจจะเห็นพระเยอะๆรู้สึกว่าดีมากเลย
เรานั้นได้เห็นความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจมั่นของหลวงพ่อธรรมชโยที่อยากจะให้ดวงตะวันเป็นดวงเดียวกันหมายความว่าพระสงฆ์ของเรามีความสามัคคีร่วมกันวันที่ 22 เมษายนเป็นการรวมคณะสงฆ์ทั่วประเทศ 40,000 กว่าวัดเป็นเนื้อนาบุญของโลกกิจกรรมที่ดีงามนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากไม่มีใครที่จะสามารถกระทำอย่างนี้ได้
จะมีการรวมสงฆ์มีพระภิกษุทั่วประเทศจะไปรวมกันที่วัดธรรมกายไม่มีคณะสงฆ์ใดเขาจะคิดจัดกิจกรรมอย่างนี้ก็มีวัดธรรมกายนะเริ่มจัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมาทำให้เกิดความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกสบายใจนะที่จะได้ไปเห็นบรรยากาศแบบนั้นเพราะว่าบ้านเราแถวปัตตานีนั้นหาดูยากไม่เคยจะได้สัมผัสมากนะวัดธรรมกายนี่สามารถที่จะประสานพุทธบริษัทพระภิกษุสงฆ์ในสังฆมณฑลเราให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้จะให้สงฆ์เป็นปึกแผ่นเดียวกันมีอะไรก็ช่วยเหลือกันตั้งความสามัคคีกันน่าประทับใจ
เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ โดยเฉพาะจะไปเชื่อมสายบุญกับพุทธบุตรที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ท่านอุทิศชีวิตรักษาพุทธศาสนาเอาไว้ให้กับทุกๆคนในโลก ซึ่งเป็นของทุกคนที่ต้องศึกษา จะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดบายไปสวรรค์แล้วก็มีความสุขในปัจจุบัน การที่พุทธบุตรที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันเราก็ควรจะมีส่วนร่วมในบุญของท่านแม้เพียงน้อยนิดก็ควรจะมีไปเชื่อมสายบุญกับท่านช่วยเหลือเกื้อกูลท่านตรงนั้นเราก็ทุ่มเทกันให้มันเต็มกำลังเลย เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเหตุการณ์จะสงบ
ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่ได้เมตตาแก่คณะสงฆ์ทั้ง4จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราได้มีที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวเป็นสถานที่ที่จะมารวมกันขอให้หลวงพ่อมีอายุมั่นขวัญยืนตามที่หลวงพ่อปรารถนาครับ
ขอให้หลวงพ่อจงเจริญจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขเป็นที่พึ่งของญาติโยมพุทธบริษัททั้งประเทศทั้งโลกเลยครับ